แบ่งแยกจะนานหรือไม่นานขึ้นอยู่กับปัจจัย สองสาม อย่างนะคะอ่าอย่างแรกนะคะเป็นเป็นคิวรังวัดนะคะคิวรังวัดนะคะอ่าปัจจุบันนี้บางจังหวัดนะคะบางพื้นที่ก็อยู่ที่ หกเจ็ด เดือนเข้าไปแล้วนะคะบางพื้นที่เป็นปีแล้วค่ะฉะนั้นน่ะเวลาเราได้คิวรังวัดเราไปยื่นรังวัดเราได้คิวรังวัดใช่ไหมคะหกเจ็ดเดือนเราถึงจะได้รังวัดหลังจากรังวัดเสร็จสิ้นแล้วประมาณสี่ สาม สี่เดือนถึงจะได้โฉนดอีกเนี่ยมันก็ทำทำให้ระยะเวลายาวนานขึ้นไปเรื่อยนะคะอ่าประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะเรื่องที่สองปัจจัยที่สองก็คือปัจจัยของความยากง่ายของโฉนดใบนั้นนะคะเช่นอ่ายากง่ายแบบไหนบ้างยากง่ายก็คือว่าหนึ่งข้างเคียงอ่ายากง่ายไหมสองก็คือว่าอ่าโฉนดของเราน่ะมันมีติดอะไรบ้างไหมเช่นติดที่ดินเอ่อป่าสงวนที่ดินที่เป็นของสาธารณะอื่นๆที่มันจะต้องใช้เวลาในการตรวจเช็คเยอะอ่าประมาณนั้นนะคะมันก็จะทำให้โฉนดเนี่ยมันช้าช้าไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะแต่วิธีการติดตามนะคะถ้าเกิดมันจะต้องถ้าเกิดเรารังวัดไปแล้วนะคะหลังรังวัดแล้วน่ะ สองเดือนเนี่ยให้เราเที่ยวไปติดตามนะคะว่าเรื่องถึงไหนอะไรยังไงแล้วบ้างถ้ามันติดอยู่ตรงไหนเราจะได้ติดตามได้ถูกนะคะแต่ถ้าเราปล่อยเลยไปนะแน่นอนว่านานแล้วใช้วิธีการโทรติดตามเนี่ยค่อนข้างเป็นวิธีที่ประสบความสำเร็จได้ช้ามากๆนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บางบางสำนักงานที่ได้ยินข่าวมานะคะไม่ค่อยรับสายด้วยนะคะประมาณนี้มันจะเป็นประมาณนี้ฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดหลังรังวัดเสร็จแล้วสองเดือนเนี่ยให้รีบเข้าไปติดตามติดตามเรื่อยๆนะคะจนกว่าเราจะได้รับโฉนดค่ะเออประมาณนี้นะคะเป็นประโยชน์โปรดแชร์เช่นเดิมค่ะสวัสดีค่ะ